จุ่มค่ะ โอ้ยก็ติดติดพอค่ะ
จุ่ม
อีกหนึ่งจุ่มจ้ะ
เฮ้ย
หมวกขาว งามเลยค่ะ ท่านนี้สิบ่เอาผ้าอ้อมไปเด้อจ้ะ เป็นเถาแล้วเนาะพอละโงกค่ะพี่น้อง โงกขาวเด้อจ้ะ อุ้ยดอกไหม ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ บานแล้ว
นี่พันเขียวครับแมงมุมพันเขียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ลุยปลาเหมือนเดิมครับมัน
เขาปลาเก็บเฮ็ดค่ะพี่น้องคือเก่าเนาะภารกิจของเฮาค่ะกับสาวนิดบารถอีสานพาลุยลุยทุกหมายเด้อจ้ะวันนี้ก็พาพี่พาน้องเราปลาเราโขกคือเก่า เหมือนเดิมเนาะ <laughs> อ่ะ วันนี้ก็บ่เว้าโดนบ่ร้ายแล้วค่ะพี่น้องมาหาเก็บเฮ็ดช่วง สายล่ะค่ะ อาจจะมีเฮ็ดบ่ โอ้ยเฮ็ดก็หายากค่ะออกห่างห่าง ดอกแรกแหกหมานของเฮาค่ะ ไปลุ้นน้ำกันเรื่อยๆเด้อจ้ะมื้อนี้หมานบ่ อุ้ยตองต้นตูนค่ะ ตอนนี้เลี้ยวมาเห็นแต่ตอง
แดงจริงครึ่ง
แดงจึ้งขึง อีกหนึ่งดอกค่ะ ดอกนี้มันเนาะ จุ่มใหม่ๆค่ะ
ดูสวยๆ
กำลังสีบานเนาะแต่ว่าถือยังว่าเป็นจุ่มเลยจ้ะ
คือทรงคืออยู่ เห็นบ่
จ้ะ <laughs> ลุ้นไปน้ำกันเรื่อยๆค่ะ
<laughs> อยาก ฮะ
เฮ็ดกับบานนะคะพี่น้อง บานรุ่นนี้หนึ่งแซ่บจ้ะ บานแซ่บบานนัว เฮ็ดบานนี่กินแซ่บเหมือนกันนะคะ เพิ่นจะหวานค่ะแล้วก็เนื้อนิ่มเนาะบ่แข็ง
มาแข่งที่
ดอกสูงเนาะ
ดอกจุ่มหน่อยๆ
โอ้ อู้
เนี่ยมองแล้วดอกเลยนะ
มองแล้วดอก
<laughs>
เฮ็ดเท่ากะ เห็นแน่อยู่จ้ะ งามงาม พอละโงกค่ะพี่น้อง โงกขาวเด้อจ้ะ อุ้ยดอกไหม ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ บานแล้วแต่ว่าบานนุ่มอยู่จ้ะ อุตำปนได้เนาะ อันนี้สิหักขาเลยค่ะ สองดอก
ทางยาวไกล โอ้
จุ่มค่ะ โอ้ยก็ติดสิพ่อค่ะ
เด็กจิ๊ก
นี่ อันนี้ชราภาพแล้วค่ะพี่น้อง ผู้สูงอายุล่ะเราก็สิปล่อยเพิ่นไว้นี่แล้วเนาะ อยู่เป็นบรรพบุรุษต่อไปจ้ะ หนึ่งบานจ้ะ
เอ๋ ยอด
สุดยอดยัง
<laughs>
สุดยอดเห็นหายาก
สุดยอดหายาก
อีกหนึ่งจุ่มจ้ะ
เฮ้ย
หมวกขาว งามเลยค่ะ ท่านนี้สิบ่เอาผ้าอ้อมไปเด้อจ้ะ มันเฒ่าแล้วเนาะเอาไปกะล้างยากค่ะ สามดอก หมู่บ้านนี่สิงะๆเลยเนาะ
เนี่ย
จุ่มงะๆงาม
มานี่ย่างงามเลยนะ
หักขาจักหน่อยเพิ่มพื้นที่นะจ๊ะ
จุ่มบักงามเลยจุ่ม ออกห่างเนาะ เห็ด
ห่างแห้งค่ะ
สุดยอดเลยอะย่างจนว่ะ
เมื่อย
ปีนเขาปีนดอยจน
ยังพออยู่ติ
อืม ว่าแต่เห็นดอกเดียวเนาะ
อีกหนึ่งบานจ้ะ ติดกันเนาะ
ตัดขาเด่นปังของเพื่อนเลย
ดอกแข็งงามเนี่ย เหลือแต่ดอกบานจ้ะ เพิ่นเหมือนบ่ออกหรอคะ เหมือนออกแล้วก็บานไปเลยเนาะ กอแดงหลวงค่ะเพราะว่ากอแดงใหญ่เด้อจ้ะ งามเนาะ
จุ่มดีก็มูแล้วจุ่ม
สวยๆจ้ะ เห็ดบานค่ะมื้อนี้ ทวนหลายเห็ดหายากแล้วจ้ะ
เพิ่งเนี่ย
อีกหนึ่งดอกค่ะ
วาสนา
วาสนาเห็ดบานบ่
เนี่ยมือ
เอ้ยดีตัวมีให้เก็บ หายากครับ ผึ่งไฟจ้ะ หนึ่งดอก เพราะว่าผึ่งเขาใหญ่เด้อค่ะ เห็ดข้าวแป้งจ้ะ ทีนี้แต่เห็ดข้าวแป้งก็ยังบ่ค่อยมีให้เก็บค่ะ เห็ดดินอืมเห็ดดินเห็ดเครื่องนี่หายาก
บ่เห็นออกหลายเนาะ ปีที่แล้วนะ
งามงาม
สุดยอด
เป็นคาไล่ค่ะ คาไล่อยู่ทางนี้หวานเด้อจ้ะพี่น้องบ่ขมเด้อค่ะเพราะทางอีสานน่ะจะรูปลักษณะหนึ่งค่ะจะขม เห็ดผึ้งดำค่ะพี่น้อง โอ้ยบ่มีหมู่เห็ดนี่แซ่บแซ่บเด้อจ้ะ กินกึดๆค่ะหวานๆเลย
โอ้เห็ดนี่บ่มีคนไปเก็บไปกินบ่ ออกใจเลย เอ้
หลังจากที่เฮาย่างไปแล้วก็ย่างกลับเนาะค่ะพี่น้อง
ย่างกลับ
ผลงานเฮาค่ะวันนี้
อ่ะพอได้จำได้แกงเนาะ
โอ้ได้หนึ่งใหญ่ดอกจ้ะ เฮ็ดเริ่มไหวแล้วเด้อค่ะบ่ฮู้ว่า
พอได้ป่น ได้ป่นได้ต้ม
เพิ่นสิออกอีกบ่เนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิ
จั่งใดเนาะ
ไหวไปเลยหรือว่าสิออกรอชุดใหม่ก็จะได้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เพื่อ รับชมเนาะ <laughs> ว่าเฮ็ดสิออกอีกบ่เด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็หายากแห้งค่ะ ไปจนสุดดอยละค่ะกลับมาก็บ่เห็นนะคะได้แค่ซ้ำนี้ค่ะจะได้กะคลิปนี้ซ้ำนี้ก็สิพอซ้ำนี้ก่อนเนาะ
กะสิ
ก็ ช่วงนี้สิขึ้นดอยบ่กะ
ก็ขึ้นเรื่อยๆแหละ
ลุ้นๆกันไป
เนาะ
ห่างๆเนาะ
ก็ขึ้นเรื่อยๆแหละครับแต่ก็
ห่างๆดอยแหน่จักหน่อยก็สิทำคลิปอย่างอื่นนำค่ะก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามรับชมไปด้วยกันเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้จ้าเพียงเช้านี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนละเนาะพบกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์จ้ะ ทุกๆคนเด้อค่ะทั้งแฟนเพจและก็ YouTube ค่ะ
ที่อยู่กันเป็นกำลังใจ เสมอมา
ค่ะ
ขอขอบพระคุณหลายๆครับ
พบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้สวัสดีกับเซราพี่แล้วน้องไปก่อนละจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ